สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen กับ Undertale นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการผ่าน ระเบิดเมตาทอนมาแล้ว เราก็ทำการไปกันต่อกับ ลิฟต์นี่ที่มีตำแหน่งให้ไปหลายจุดมากเลย ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่าผมควรจะไปไหนดี ไปชั้นสูงสุดก่อนแล้วกัน left floor สาม ติง Hi What the hell is this place? โอ้ ที่นี่ที่ไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ parlor ของเรา parlor แปลว่าอะไรวะ กูลืมขอโทษ อ๋อ กูชอบเพลงนี้จังเลย เงียบสงบดี นี่ต้อนรับเข้าสู่ parlor ของเรานะที่รักเธออยากจะได้แบบขนมปัง spider หน่อยไหม ทุกทุกบาททุกสตางค์จะไปยัง spider จะไปยังแมงมุมทุกตัวของจริงหมดเลยนะ เป็น spider donut มันเป็นโดนัทที่ดูเป็นยางกว่าเดิมหน่อย เอ่อ เป็นกำไลข้อมือที่ดู อ๋อเป็นขวดขวดซอง ไม่ใช่กำไลข้อมือ โอเค อ๋อ ไอที่กูซื้อขนมปังไว้ตอนแรกปะ ซื้อ spider donut เก้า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  จีไหม ไม่ค่ะ กูไม่มีตังค์ อ่ะ ฉัน ฉัน ฉันซื้อโดนัทมา เออ เออ ฉัน ฉันไม่ได้อยาก แต่ว่าผู้หญิงคนนั้น ถึงแม้ว่าฉันจะบอกว่าไม่เอา แต่เธอ เธอก็จ้องมองฉันด้วย วิธีสายตาที่แบบดู creepy มาก แล้วก็ <laughs> และตอนนี้ฉันก็ไม่มีตังค์แล้ว เออ bye สัตว์ น้ำเชื่อม spider เก้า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  กูไม่มีตังค์แล้วค่ะ กริง ไฮออฟฟิศนะ ห้องนี้มันเหมือนกับห้องที่เราผ่านมาแหละ มันมี puzzle ที่อยู่ด้านเหนือกับด้านใต้ เธอจะต้องแก้ puzzle เพื่อที่จะไปต่ออ่าอ่า แล้วก็ฉันอยากจะบอกว่า ฉันไม่ไม่ค่อยชอบที่จะเฉลย puzzle เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเธอต้องการความช่วยเหลือก็โทรมาเรียกฉันนะ อ่าอ่าจริงๆ ฉันมีไอเดียแล้วแหละ เราเป็นเพื่อนกันใน Undernet กันเถอะ แล้วเธอก็จะ ping ฉันทุกเมื่อเมื่อฉันเธอต้องการความช่วยเหลือ อ่ะเดี๋ยวนะ เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่ใช่ปะ ฉันฉันลงทะเบียนให้เธอใช่ไหม <laughs> เธออ่านโพสต์ของฉันมาตลอดเลยละซีเนีย อ่าก็ก็ฉันหวังว่าเธอจะเห็นด้วยกับฉันนะ เกี่ยวกับเรื่องมิวมิวสองกูยังไม่เคยดูค่ะ <laughs> วางไปแล้ว โอเค เราจะต้องไปเหนือกับใต้เพื่อที่จะไปแก้ puzzle แต่ก่อนอื่นเราต้องหาวิธีไปให้ได้ก่อนนะคะ โอเค เราขึ้นมาด้านเหนือแล้ว มันคือ puzzle แบบเดียวกัน ซุนเดเล่เพน ซุนเดเล่เพนได้เข้าโจมตีคุณ ไม่ได้เพราะว่าเขาอิจฉาวอลคินที่มาแบบ สนใจเธอหรืออะไรกันหรอกนะ โอเค ฉันไม่ได้ชอบเธอนะ โอ เอ็ม จี มันมันจะเยอะขนาดนี้ แต่แต่ทำไม ไม่วอลคินกูไม่ได้เจ็บอยู่ ไม่ต้องยุ่งกับกู เชดโดร้อยหกสิบห้าเอียกี กูเกือบจะอัพแล้ว เย้ โอเค เหมือนเดิม มีนัดเดียวด้วย อีสัตว์ เอาฟีช่วยกูนี่ ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เยโย easy อุ้ย ใครอะ ช่วงเวลาที่ฉันชอบมากที่สุดเกี่ยวกับ Mettaton moment กันเหรอ เพราะว่า ในตอนที่มันดูแย่ที่สุดอะเขายังคงโพสต์อย่างดราม่าแบบโพสต์อย่าง dramatically โพสต์อย่างเวอร์อะ <laughs> เพราะว่าตอนที่เขาอยู่รายการ Cooking Show แล้วปรากฏว่าไข่มันออกมาไม่โอเค เขาก็ทำการโพสต์อย่างเวอร์ โอเค ช่วงเวลาที่ฉันชอบก็คือเวลาที่เขาแบบ he beats up the heel turning villains even if it's during what's supposed to be a quiz show ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลา quiz show ก็ตามแบบรายการตอบคำถาม แต่เขาก็ยังทำการปราบเหล่าร้ายอยู่ เอ เมตาทอนมึงมีรายการแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะคะ เอาล่ะ เราจะต้องไปทางด้านใต้บ้างนะเนาะ โอเค ลง ซ้าย ลง เอ ไอเสีย กูต้องยืนนิ่ง กูต้องยืนนิ่ง ใจเย็นๆ เออ เฟน ดีมาก กิ้ง อ่ะ เฮ้ อ่ะมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการนำทางเธอนะ แต่ว่า อ่า อ่ะ เฮ้ เธอ เธอ เราจะมาดูรายการทีวีโชว์ของมนุษย์ด้วยกันป่ะ บางที มัน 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 มันชื่อว่ามิวมิวคิสซี่คิวตี้ อ่า ก็ได้ จริงป่ะ อ่ามันเจ๋งมากเลยแหละ มันเป็นรายการที่ฉันชอบมากที่สุดเลย มันเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ผู้หญิงคนนี้ที่ อ่า พอเธอ sensitive เธอรู้ว่าเธอมีหูนะ มันมันอ่าอุ้ยสปอยเลอร์อุ้ย เพื่อที่จะควบคุมผู้คนก็ตามที่เธอจูบ แล้วก็ฉันไม่ได้จำเออเออสัตว์ กูไม่ทัน กูไม่ทัน อ่าอ่าเธอเราเพิ่งมารู้ตัวว่าเธอกำลังควบคุมร่างกายของแล้วและฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบ โอเค คุณจับใจความได้ว่า Mew Mew Kissy Cutie เป็นรายการอนิเมะที่แบบเธอมีหูแมว แล้วเธอก็มีพลังจูบ แล้วเธอสามารถควบคุมผู้คนได้และ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราน่าจะมาดูด้วยกันนะ หลังจากที่เราผ่านตรงนี้ไปหมดด้วยกันน่ะ โอเคค่ะ มีนัดเดียวด้วยใช่ไหม ดีมากค่ะ ไม่ดีสิคะ เอ่ออ่า โอเค เยโย กลับกันดีกว่านะคะ คุณหยุดเพื่อที่จะดมดอกไม้ มึงหยุดได้ด้วย มึง กูไปได้พลังนี้มาจากไหนเนี่ย แมง โอเค ไปกันเถอะ เอโย นี่ติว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  จุด save เอ่อกลิ่นของใยแมงมุมเต็มไป ในอากาศไปหมดเลย คุณเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มีกลิ่นใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย โอเค คือ มีใยแมงมุมเต็มไปหมด Did you hear what they just said? เธอได้ยินสิ่งที่เขาพูดถึงกันป่ะ เขาพูดว่ามนุษย์ที่ใส่ เอ่อ กูควรจะเข้าโหมดตอแหลกว่านี้ไหมวะ หลังจากที่กูฟังฟัง เขาพูดว่ามนุษย์ที่ใส่ชุดลายทางเนี่ยจะผ่านมาแหละ ฉันได้ยินมาว่าเขาเกลียดแมงมุม ฉันได้ยินว่าเขาชอบที่จะเหยียบแมงมุม ฉันได้ยินมาว่าเขาชอบที่จะดึงขาออก สัตว์ ฉันได้ยินมา สัตว์ กูขยับไม่ได้แล้ว ไม่ ไม่ อุ้ยตาย มึงเอง ว่าพวกเขาขี้งกมากเลยแหละ <laughs> แกคิดว่ารสนิยมของแกเนี่ย มันจะไม่เหมาะกับขนมปังของพวกเราใช่ปะ <laughs> ฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะ ฉันคิดว่ารสชาติของแกเนี่ย เป็นสิ่งที่พวกเราต้องการอยู่เลยแหละ ไม่ ไม่ มาเฟตทำการ เขาเรียกอะไรนะ ตึงคุณไว้ในกับดัก โอเค กูต้องทำไง มันเป็น เอ็น พี ซี สัตว์เอ้ย แอคเช็ค จ่ายตังค์ เช็ค มาเฟต Attack สามสิบแปดจุดแปด Defense สิบแปดจุดแปด ถ้าเธอเชิญเข้าไปปาร์ตี้ กับพวกเธอคุณต้องให้เกียรติเธอนะ อ๋ออย่าเศร้าไปเลยนะที่รัก ไม่ไม่แล้วกูจะหลบยังไงนะ ฉันว่าสีม่วงเนี่ยเหมาะกับเธอมากเลยแหละ <laughs> คุณถูกตรึงอยู่ใน อ่า ใยแมงมุมสีม่วงแปลกๆโอเค ทำอะไรได้ดิ้น คุณดิ้นเพื่อจะหนีออกจากเว็บ แต่ว่ามาเฟดก็ปิดปากแล้วก็หัวเราะ <laughs> ทำไมซีดขนาดนั้นล่ะเธอน่าจะภูมิใจนะ อ๋อโอเค ได้ มาเฟดลิน <laughs> ลินแมงมุมใส่แก้วให้คุณ สัตว์เอ้ย เธอน่าจะภูมิใจที่เธอจะได้เป็นเค้กแสนอร่อยนะ <laughs> สัตว์ มึง อย่ามา มาเฟดเต้นไปกับแมงมุมตัวอื่น <laughs> เพราะแต่เพลงนางแม่งพอนะถ้าเกิดกูจ่ายตังค์แล้วกูทำไงวะ คนจ่ายตังค์ สิบ จี มาเฟดลดการโจมตีของเธอในตานี้ ปล่อยเธอไปงั้นเหรออย่ามันล้อเล่นหน่อยเลยนะ สัตว์เอ้ย ปล่อยกูไปเถอะ แมงมุมทั้งหลายต่างตบมือไปกับเพลง โอ้ย กูหมั่นไส้มึงอะ กูขอตีมึงตาหนึ่ง ไอสัตว์เลือดมึงเยอะเลยกัน วิญญาณของเธอเนี่ยจะทำให้แมงมุมทุกตัว happy โอเค อืม กินเหมือนใยแมงมุมที่อบมาอย่างดี อ๋อ อ๋อฉันแบบหยาบคายมากเลย ฉันน่าจะ introduce เธอให้กับ สัตว์เลี้ยงของฉัน ฉันจะแนะนำให้เธอรู้จักสัตว์เลี้ยงของฉัน มันเสียมารยาทมากเลย มันถึงเวลาอาหารเช้าแล้วนะ ขอให้สนุกนะทั้งคู่ อัมบับแอปบับแอปบับเอบับเอเออียับเอ้ย ไม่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  อียา อืม อืมอืมไอสัตว์มันจะแดกกูแล้ว มาเฟตทำการเต้นไปกับแมงมุมตัวอื่น คนที่เตือนพวกเราเกี่ยวกับพวกเธอเกี่ยวกับเธอเนี่ย เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ มาเฟดลินแก้วแมงมุมให้ อ๋อเสนอเงินไว้ให้เราเยอะมากเลยเพื่อที่จะแลกกับวิญญาณของเธอ เขามีรอยยิ้มที่หวานมากเลยแหละ แล้วก็ <laughs> แม่ แม่ มีครัวซองบินมาแล้วด้วย แมงมุมยังคงตบมือกับเพลง มันประหลาดมากเลยแหละ แต่ฉันว่าฉันเห็นพวกเขาในเงาด้วยแหละ แล้วเขาก็เปลี่ยนรูปร่างนะ มันคือใคร มึงคือใคร มึงจ้างเขามา ฆ่ากูทำไม อ๋อ แล้วถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันลืมที่จะให้อาหารสัตว์เลี้ยงของฉันด้วยแหละ อีสัตว์ มึงไม่ควรเลี้ยงสัตว์ มึงเป็นสัตว์อยู่แล้ว มึงไม่ควรเลี้ยงนะเออ ไม่ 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 ไม่แมงมุม แมงมุม แมงมุม อยู่บนหลังคา แมงกินปลา ไม่ใช่นั่นคนละเพลงกัน ด้วยเงินเหล่านี้ เรา clan spider ทั้งหลาย เราก็จะได้กลับมารวมตัวกันอีก โอเค มึงมี มึงมีแมงมุมหลาย clan ด้วยนะกัน จะไม่ได้ยินเหรอ แบบแมงมุมเนี่ยถูกกักอยู่ในรูนมาเป็นเวลานานมากหลายรุ่นเชียว ไอ ไอสัตว์ หลบยากกว่าใครเพื่อนเลยบอสตัวเนี้ย เอ่อ แดกมาม่าแล้วกัน คุณเปิดซองมาม่าออกมา คุณใส่น้ำลงไปในถ้วยและวางไว้บนเตาแก๊ส เอ้ย จุดไฟ คุณรอให้น้ำอุ่น เดี๋ยวนี่กูรอจริงเหรอเนี่ย มัน มันกำลังเดือด คุณวางมาม่าลงในถ้วย รอกูแป๊บหนึ่งนะมาเฟส สี่นาที จนกว่ามาม่าจะเสร็จ สามนาที จนกว่ามาม่า จะเสร็จ สองนาที จนกว่ามาม่าจะเสร็จ เดี๋ยวมึงเอาจริงเหรอเนี่ย หนึ่งนาทีจนกว่ามาม่าจะเสร็จ มาม่าต้มเสร็จแล้ว ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เธอเติมซองรสเข้าไป ไอไอซองที่อยู่ในมาม่า อ่า มันอร่อยขึ้น ไม่ดี แต่อร่อยขึ้น คุณกินมาม่าเติมเลือดสี่ว้าว กูทนรอได้ขนาดไหนเพื่อที่จะสี่ เอช พี เนี่ยนะ ถึงแม้ว่าพวกแมงมุมเนี่ยจะเลื้อยผ่าน จะจะเดินผ่านประตูไปได้ แต่ว่าสโนดินเนี่ย หนาวเกินกว่าที่จะผ่านไปได้ด้วยตัวเอง ไม่ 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 มึงปาครัวซองใส่กูทำไมเสียของมากเลย แต่ว่าด้วยเงินที่เราจะได้จากโซของเธอเนี่ยฉันก็จะ ฉันก็จะเช่ารถลิมูซีนที่เต็มไปด้วยความร้อนนะเอ้ยเช่ารถลิมูซีนที่มีระบบทำความร้อนได้ ทำไมมึงช้าแล้วล่ะไม่ ไม่ กูกินอย่างอื่นเติมเลือดดีไหมแต่อย่างอื่นมันเติมเลือดเต็มหมดฮอทดอกฮอทดอก เอ๊ะแต่มีเสียงมาด้วย แต่มัน water sausage แล้วเงินที่เหลืองั้นเหรอเราก็จะไปพักผ่อนเย้ หรือไม่ก็สร้าง อ่า field เบสบอลของแมลงมุม อืม กูต้องหลบไงวะเมื่อกี้ โคซอง เออ มาเฟินมาเฟดมาเฟิน มาเฟดทำการพันเว็บรอบคุณเพิ่มอีก แต่พอแล้วล่ะมันถึงเวลาอาหารค่ำแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ไม่มึงล้อกูเล่นแน่เลยใช่ไหมอืม มา เย้ สัตว์เอ้ยมึงอย่ามาทำอย่างนี้กับกูไม่เอาแมงมุมโดนแดกเอง ด้วยซ้ำเนี่ยแมงมุมพวกมึงเอ๊ เธอยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ <laughs> อ๋อสัตว์เลี้ยงของฉันดูเหมือนว่าจะถึงเวลาอาหารว่างแล้วล่ะ อะเทเลแกรมจากแมงมุมในซากปรักหักพังงั้นเหรอ อะไรนะเขาบอกว่าเขาเห็นเธอแล้วก็ เธอช่วยบริจาคให้พวกเขาด้วย อ๋อ อ๋อ นี่มันเป็นความเข้าใจผิดใหญ่หลวงเลยล่ะ ฉันนึกว่าเธอเป็นคนที่เกลียดแมงมุม คนที่ขอให้พวกเราดึงวิญญาณนั้นมา เขาคงจะหมายถึงมนุษย์คนอื่นที่ใส่เสื้อลายทางแหละ อ๋อฉันขอโทษมากเลยนะ ฉันจะช่วยแบบ ชดใช้เอง เธอน่ะกลับมาตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วก็แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เลยด้วย ฉันจะมัดเธอแล้วก็ให้เธอเล่นกับสัตว์เลี้ยงของฉันอีก ฉันล้อเล่นนะ ฉันจะปล่อยเธอไปละ มาเฟดกำลังปล่อยแล้ว เออ บายค่ะอีแมงมุม มึงมึงเป็นเมียสไปเดอร์แมนได้เลยนะคะอีแมงมุมกับไอ้แมงมุมเนี่ย โปสเตอร์เมตาทอน นี่กูเพิ่งผ่านอีมาเฟดมา เป็นเรื่องราวอันโศกเศร้าระหว่าง บุคคลทั้งสองคนที่คู่รักสองคน ที่ห่างไกลกัน ดูเหมือนว่าจะใกล้ถึงเวลาการแสดงแล้ว เอ้ยกูไป save ก่อนได้ไหมเนี่ยเออ แล้วเดี๋ยวกูค่อยมาต่อตอนหน้าแล้วกัน เอาแล้วตอนนี้กูเดินแล้วไม่ติดกับดักแล้วเหรอ มาเฟดคะ มาอ๋อโอเค โอเค เออ ครับ แล้วเราก็จะผ่านไว้กันแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ